ถ้า FC เข้ามาแล้วก็ช่วยเม้นให้กับช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยงๆนะคะ สวัสดีผู้สาว
อุ้มบุญ
<laughs> ร้ายกาจนะเราอะ มีทรายเสกด้วย นี่ก็ต้องผ่านเสียค่าผ่านทางนะคะ โดยทรายหนึ่งกำมือของเรานะคะน้องอุ้มบุญนะคะ สวัสดียามเที่ยงๆนะคะ สวัสดี FC นะคะที่เข้ามารับชมคลิปช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ให้กับช่องสามสาวด้วยนะคะ แก้วตา แก้วตา สวัสดีค่ะ ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ค่อนข้างร้อนนิดนึงเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ จะไปได้ยังไงเนี่ย
พี่นพถอยพี่นพถอย
ดูนะคะ แก้วตานอนเล่นแล้วนะคะ ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ตอนนี้ควาญจอยก็พาเจ้าน้ำทิพย์นะคะ ไปอาบน้ำเนาะ นี่น้องน้ำค้างก็ไปอาบน้ำ น้ำค้าง อย่าเล่นมันฝุ่น ค่ะ เมื่อกี้ก็โดนไปหนึ่งกำมือเลยนะคะ ทรายเสกจากน้องอุ้มบุญเรานะคะ วันนี้เด็กๆเยอะนะคะ เคี้ยวก้าวกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็ครอบครัวหันษาอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ อยู่ข้างๆกันกับสามสาวดาวซิ่งนะคะ พี่นพแก้วตานะคะ แล้วก็แม่ฉายนะคะ วันนี้ก็อบอุ่นกันเลยทีเดียวนะ น้ำค้าง มันฟูน น้ำค้าง หยุดเลย คือแม่ควานสั่งก็ไม่ฟังนะคะ น้ำค้าง ป้าใครก็ได้ไม้เรียวมาตีน้ำค้างหน่อย ค่ะวันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ร้อน
ย้ายที่แล้ว
นี้น้ำค้างก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาเล่นทรายนะคะ คือแม่ควานโบกนางนางก็ ไม่สนใจนะคะ น้ำค้าง ดูนะคะเหมือนเด็กเลยค่ะยิ่งบอกก็ยิ่งทำนะคะ ระวังโดนไม้เรียวเด้อเด็กดื้อเด้อ น้ำค้างนี่กินน้ำแล้วนะคะอาบน้ำแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเจ้าน้ำทิพย์นะคะก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะเพราะว่ามีควานคนเดียวเนาะ คือน้ำค้างนี่ฟังในคำสั่งของแม่ควานมากเลยนะคะแม่ควาน อาบน้ำเสร็จแล้วก็สปาฝุ่นนะคะ วันนี้คึกคักกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้น้องช้างกันมากันหลายเชือกนะคะ น้ำค้างยังรู้สึก กลัวเด็กนะคะกลัวน้ำค้างยังไม่เคยมีลูกเนาะก็เลยยังตื่นๆอยู่นะคะ ขนายน้ำค้างหักไปข้างนึงนะคะเจ้าน้ำค้างจอมพลังของเรานะคะก็มีเรื่องกับ ต้นไม้นะคะ หายอยู่ที่กระบี่นะคะป่าที่นั่นค่อนข้างรกนะคะแล้วก็หาไม่เจอ เลยค่ะขนายของเจ้าน้ำค้าง สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่ ลำไพนะคะ สวัสดียามเที่ยงๆกินข้าวกันแล้วหรือยังคะ FC คะ น้ำค้างมันฝุ่น ตีตูดสะบอ ก็บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะคะตอนนี้น้องๆช้างก็เริ่มร้อนกันแล้วนะคะก็ทยอยกันอาบน้ำกินน้ำกันนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะพี่มุกกี้นะคะสำหรับอาหารเที่ยงนะคะ น้ำทิพย์เก็บไปให้แม่ว่ะลูก หนูเก็บไปให้พี่แล้วลูก ใช่ค่ะทาแป้งทีฝุ่นหนักเลยนะคะ เจ้าน้ำค้าง น้ำค้างจอมพลังของเรานะคะ วันนี้มาทั้งหมด 20 เชือกนะคะ มาทั้งหมด 20 เชือกกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ อาหารก็เหลือค่อนข้างยังเยอะอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อิน
สวัสดีค่ะพี่อิน
น้ำค้างสวัสดีค่ะ
น้ำค้างสวัสดีอย่างสวัสดีพี่อินก่อนน้ำค้างสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะทำไปด้วยสวัสดีไปด้วย
หวัดดีแบบธรรมดาโลกไม่จำนะคะ ต้องหวัดดีแบบแปลกๆ
เอาสวัสดีขากล้วยขากล้วยทำยังไงทำสวยๆลูกขากล้วยขากล้วยทำสวยๆขากล้วยสวัสดีนะ นี่นะคะ
ตอนนี้เด็กๆก็ยังได้กินนะคะ ยังเงียบๆอยู่นะคะ วันนี้อาหารก็ยังเงียบๆ ถ้าหวัดดีธรรมดาโลกไม่จำนะคะ เจ้าน้ำค้างต้องหวัดดีท่าแปลกๆนะคะ สวัสดียามเที่ยงนะคะ FC ทานข้าวกันแล้วหรือยังนะคะ นี่ก็เที่ยงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทานข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้ สมาชิกเยอะกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ วันนี้เด็กๆเข้าโรงเรียนกันทั้งหมด 20 เชือกกันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มารอคุณหมอนะคะ ก็ยังไม่เห็นท่าว่าคุณหมอจะมาเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะให้ควาญจอยนะคะ เอาสับปะรดมาให้สามสาวกินนะคะ อยู่ที่หน้าบ้าน จ้ะ นะคะ เดี๋ยวจะให้ ควาญจอยนะคะเอาสับปะรดมาที่บ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เฮ้ย
<laughs> ยังไม่เห็นคุณหมอมาเลยนะคะ ว่าคุณหมอจะมาหรือเปล่านะคะ เมื่อวานยาหมดนะคะ
โอ้ว่าที่บอกเพื่อนได้แล้วช่องนั้นเพื่อนมาแล้ว จากคุณวิภาวี20ตะกร้า แม่จบ ว่าที่บอกว่าจังซี่นะ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณคุณวิภาวีมากนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ ควาญจอยก็ กำลัง
หิน20ตะกร้า
เอาสับปะรดไปให้สามสาว ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ ข้าวเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมอาหารให้กับ น้องๆนะคะ ค่ะวันนี้นักเรียนเยอะกว่าเมื่อวานนะคะ วันนี้มาทั้งหมด 20 เชือกนะคะ ของ
เออจัดไว้นี่ครบเลยเออไปเออไป
นี่นะ
เทใส่กันไปกันเลยเออเทใส่กันเลยไปเลย บอลเนี่ยไปเลยนี่ เออเทเออ
นี่นะคะ อาหารของ สามสาวเรานะคะ เราไปดูกันนะคะ ว่าสามสาวจะกินได้อร่อยขนาดไหน เหลือ ป้า ทำไมหนูตัวแดงเลยแก้วตา
แก้วตาคลุกฝุ่น
เรามาดูสามสาวนะคะ กินธรรมดาโลกไม่จำนะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้สามสาวกินนะคะ นี่ ถ้ากินธรรมดาโลกไม่จำนะคะ เจ้าน้ำค้าง หนูหนักตูด อ่ะน้ำทิพย์น้ำทิพย์น้ำทิพย์ เอาใหม่เอาใหม่ไม่เห็นไม่เห็น นี่ น้ำทิพย์กินธรรมดาโลกไม่จำนะคะ เราต้องเทนะคะ เทให้เขาได้กินพร้อมๆกันนะคะ
ข้างล่างนี่ไม่ได้เป็นติดดินนะคะ ตรงที่ควาญจอยเทจะเป็นแบบต้นหญ้า จะเทอยู่บนหญ้าค่ะ ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะว่าตะกร้า <laughs> รู้สึกแม่ดาวก็เต็มแล้วนะงงแม่ดาว
ค่ะ ท่าของเจ้าน้ำทิพย์กับน้ำค้างนะคะ ถ้ามีของอร่อยๆนะคะ เขาจะ ยกสองล้อนะคะ เพื่อเป็นการขอกินนะคะ กับเจ้าน้ำทิพย์น้ำค้างนะคะ นี่ นะคะ สามสาวก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ทำให้น้องๆช้างนะคะ ได้มารวมณจุดนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าไม่มีพลังจาก FC นะคะ เราก็ไม่สามารถมาจุดนี้ได้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ครอบครัวสามสาวดาวซิ่งนะคะ มีแต่คำขอบคุณและขอบคุณจากใจเลยนะคะ สามสาวนี่สามารถ มีความสามารถพิเศษนะคะ อย่างเจ้าน้ำค้างนี่ก็เคยเป็นช้าง โชว์นะคะ ช้างโชว์มาก่อนนะคะ นี่เราจะพาเดินสำรวจนะคะ ปางช้างขนาด เล็กๆนะคะ ค่ะ ที่นี่ก็เป็นปางช้างขนาด เล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมบรรยากาศนะคะ วันนี้แม่พระฟ้าใสก็มานะคะ อยู่ทางนี้นะคะ นี่เราจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ โซนมุมนี้ก็จะมีแม่ฟ้าใสนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่พี่นพกับ น้องแก้วตานะคะ ต้องขอบคุณ FC นะคะ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ
นี่นี่นี่แบ่งเอาไปเนี่ย
นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนู่นนะคะ ซุปเปอร์สตาร์ของเรานะคะ พี่บัวบานนะคะ
40 ตะกร้านะคะ
เอามาแล้วสิ
40 ตะกร้าจากพี่กิ่งค่ะ
เอาขันแนะนำเลย โอ้ยอยากแห้ง
นับเอาแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ตะกร้าจาก ค่ะ40ตะกร้านะคะ จากพี่กิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วย เลี้ยงน้องๆช้างนะคะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเรานะคะ ก็ต้องขอบคุณน้ำใจจาก FC นะคะที่
40ตะกร้าของสามสาวก็ได้6ถูกไหมคะ20 เชือก
ใช่ใช่
ค่ะ
ไปแล้วนะคะนี่
ไปแล้วนะคะ นี่ก็บรรยากาศเราตามไปดูสามสาวกินอาหารกันอีกนะคะ เดี๋ยวกินท่าธรรมดานะคะ โลกไม่จำนะคะ ควานจอยทานข้าวเช้าแล้วนะคะ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้ทานนะคะ ตอนนี้ก็ช่วยๆกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะมา กินท่าธรรมดานะคะ โลกไม่จำนะคะ นี่ วันนี้สามสาวอิ่มมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ
ขึ้น
ขึ้นผิดท่าลูก หนูหนักแล้ว ตะกร้าละ50บาทนะคะ ตะกร้าละ50บาท วันเมื่อกี้ก็พี่กิ่งนะคะ ได้เหมานะคะ20ตะกร้านะคะ
ควานจอยก็ขอบคุณพี่กิ่งนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะนี่สามสาว จุ่มหัวกันกินเลยนะ
อยู่แบบตะมุตะมินะคะ ตะมุตะมิมากๆ นี่แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้ช้างทุกเชือกนะคะ ได้มารวมกันที่นี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ปางช้างขนาดเล็กๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่มากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่ได้ให้มีโอกาสนะคะ มารวมตัวกันตรงนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย สามสาวควานจอยพาไปลงน้ำแล้วนะคะ สามสาวพาไปลงน้ำแล้วนะคะ อ๋อค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว50คะแนนนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ50คะแนนนะคะก็ อันนี้โมเมท้องนะคะ
แม่เป็นไรเลยนี่นู่น
นี่ ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจขอบคุณ FC มากๆนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของกลุ่มแม่บ้านควานช้างนะคะ ที่ได้ช่วยกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็ตะกร้าละ50คะแนนนะคะ50คะแนน นี่อันนี้ก็จะเป็น เหมือนแฝดเลยนะคะ คู่นี้นะคะ สองหนุ่มสองมุมนะคะ
ลูกชายเจ้ากินแต่เอาของอ่อนๆให้แต่ลูกชายข่อยกินแต่ของแข็งๆลูกชายข่อยสิเป็นโรคเบาหวานเนี่ยบัดนั้น
นี่นะคะก็อยู่อีกมุมนึงนะคะ นี่วันนี้ก็มี FC นะคะ มาหาบัวบานนะโว้ยอันนี้ไปไม่ได้นะคะ เจ้าที่แรงนะคะ น้องบุญชูของเรานะคะ นี่เจ้าที่แรงนะคะ ตัวไหนน้องตัวนี้น้องเลิฟไหม อ๋อน้องเลิฟไปอาบน้ำไปกินน้ำนะคะ น้องเลิฟ นี่ บุญชูเจ้าที่แรงนะคะ ต้องมีควานนะคะ คอยอยู่ด้วย นี่ผู้บ่าวของเราเหมือนจะยืนหลับเลยนะคะ พระเอกของเรายืนหนึ่งนะคะ ยืนหนึ่งยืนหนึ่งยืนอยู่หล่อๆอยู่เชือกเดียวนะคะ นี่ จะซื้ออาหารนะคะ ก็ติดต่อได้ที่แม่วอนนะคะ เดี๋ยวต่อได้ที่แม่วอนนะคะ นี่นะคะ เนี่ย ซื้อติดต่อซื้ออาหารติดต่อได้ที่